เฮลั่นเศรษฐีคนใหม่ถูกรางวัล 60 ล้าน ไม่ต้องลำบากอีกแล้ว วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ใน Facebook เพจ ธกส.บริการด้วยใจ ได้มีการประกาศผู้โชคดีถูกรางวัลสลากชุดถุงทอง โดยระบุว่า 60 ล้านงวดที่ 4 เป็นของชาวกาญจนบุรีนะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้า ธกส.จังหวัดกาญจนบุรี ที่ถูกสลาก ธกส.ชุดถุงทองรางวัลที่ 1 ท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีลูกค้า ธกส.จังหวัดกรุงเทพที่ถูกสลากชุดมั่งมีทวีโชค รางวัล 10 ล้านบาท สลากชุดเกษตรมั่นคง 4 รางวัล 20 ล้านบาท สลากชุดเกษตรมั่งคั่ง 7 รางวัล 10 ล้านบาท ลูกค้า ธกส.จังหวัดชัยนาทที่ถูกสลากดิจิทัลรางวัลที่ 1 5 ล้านบาท